เรื่องราวความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาที่เห็นกันอยู่อาจเป็นเพียงยอดของภูเขาน้ำแข็งครับ เพราะเบื้องหลังนั้นมีเกมอำนาจที่ใหญ่และซับซ้อนกว่าที่เราคิดซ่อนอยู่ โดยมีตัวละครสำคัญอย่างคุณทักษิณชินวัตรเป็นศูนย์กลางของเรื่องราวทั้งหมด เริ่มจากมุมมองของอาจารย์ปานเทพที่เชื่อว่าความสัมพันธ์กว่า สามสิบ ปีระหว่างคุณทักษิณและสมเด็จฮุนเซนนั้นยังไม่ขาดสะบั้น และสิ่งที่เราเห็นกันอยู่นี้อาจเป็นเพียงการละครฉากหนึ่งเท่านั้น โดยอาจมีความลับบางอย่างที่ยังไม่ถูกเปิดเผยต่อสาธารณะซ่อนอยู่ อาจารย์ปานเทพมองว่ารัฐบาลไทยชุดปัจจุบันมีมาตรการอยู่ในมือ แต่กลับไม่กล้าดำเนินการอย่างจริงจังกับกัมพูชา ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความอ่อนข้อและขาดความกล้าหาญเชิงนโยบาย และยังเชื่อว่าการถอนร่างกฎหมาย Entertainment Complex ก็เป็นเพียงยุทธวิธีทางการเมืองภายใน มากกว่าการตอบสนองต่อแรงกดดันจากภายนอก เขายังมองไปถึงตัวนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรว่ากำลังเผชิญกับศูนย์ถ่วงทางการเมืองที่สั่นคลอนอย่างหนัก หากยังไม่มีจุดยืนที่ชัดเจนและเด็ดขาด โดยเฉพาะการไม่นำผลประโยชน์ของกัมพูชามาเกี่ยวข้อง ก็ยากที่จะบริหารประเทศให้สำเร็จได้ ขยับมาที่มุมมองที่ร้อนแรงของคุณจตุพรพรหมพันธ์กันบ้างครับ ซึ่งวิพากษ์วิจารณ์อย่างตรงไปตรงมาว่ารัฐบาลเพื่อไทยและคุณทักษิณกำลังเล่นเกมการเมืองเพื่อผลประโยชน์ส่วนตนและไร้ความจริงใจต่อประเทศชาติ คุณจตุพรชี้ว่าการปรากฏตัวของคุณทักษิณในงานต่างๆ รวมถึงคลิปที่หลุดออกมาเป็นเพียงการจัดฉากทางการเมืองที่มีเป้าหมายเพื่อควบคุมทิศทางการเมืองอย่างเป็นระบบ และเป็นสัญญาณชัดเจนว่ามีการตกลงผลประโยชน์เอาไว้ล่วงหน้ากับบุคคลระดับชาติอย่างสมเด็จฮุนเซน เขาเสียดสีว่าถ้าไม่ดีลกันไว้ก่อนใครจะกล้าเผยแพร่คลิปแบบนั้นออกมา และที่รุนแรงที่สุดคือคุณจตุพรเปรียบเทียบว่าสถานการณ์ในตอนนี้ทำให้ประเทศไทยตกเสมือนหนึ่งตกเป็นเมืองขึ้นของกัมพูชา หลังมีการขู่ว่าจะเปิดคลิป หากประเทศไทยไม่ยอมทำตาม ก่อนจะเรียกร้องอย่างเด็ดขาดว่าต้องเอานายกจากตระกูลนี้ออกจากแผ่นดินไทยให้จงได้ แต่ถ้าคุณคิดว่าเรื่องราวทั้งหมดเป็นแค่เกมระหว่างไทยกับกัมพูชา คุณอาจจะคิดผิดครับ เพราะคุณสนธิลิ้มทองกุลได้ออกมาเปิดประเด็นที่ใหญ่กว่านั้น โดยชี้ให้เห็นว่าเบื้องหลังความวุ่นวายทั้งหมดนี้ คือเกมการต่อรองเรื่องกำแพงภาษีกับมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกา คุณสนธิระบุว่าคุณทักษิณรู้อยู่แล้วว่ามีข้อเสนอต่อรอง สามถึงสี่ ข้อจากทางอเมริกา แต่ไม่กล้าพูด เพราะถ้าพูดเมื่อไหร่บ้านแตกทันที และเชื่อว่าหากคนไทยทั้งประเทศรู้ว่าทักษิณทรยศต่อชาติ จะต้องลุกฮือขึ้นมาอย่างแน่นอน และนี่คือสี่ข้อเรียกร้องที่คุณสนธิอ้างว่าโดนัลด์ทรัมป์ได้เรียกร้องมาครับ หนึ่ง คือให้ประชาชนไทยมีสิทธิเสรีภาพในการวิพากษ์วิจารณ์ทุกเรื่อง รวมถึงการเปิดฟรีเรื่องมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง สอง ห้ามส่งชาวอุยกูร์กลับไปจีน เพื่อใช้เป็นเครื่องมือต่อรองกับจีน และข้อสุดท้ายที่อันตรายที่สุดคือ ขอใช้ฐานทัพที่จังหวัดพังงา การขอใช้ฐานทัพที่พังงามีเป้าหมายเพื่อเลื่อนกองทัพเรือของสหรัฐอเมริกา มาบล็อกช่องแคบมะละกา ซึ่งเป็นเส้นทางขนส่งน้ำมันที่สำคัญของจีน นี่คือการดึงไทยไทยเข้าเป็นส่วนหนึ่งของสงครามเศรษฐกิจระหว่างสหรัฐกับจีนอย่างเต็มตัว ด้วยเหตุนี้คุณสนธิจึงได้กล่าวท้าทายคุณทักษิณอย่างเผ็ดร้อนว่า ท่านแน่จริงให้ประกาศออกมาเลย ให้สหรัฐมาตั้งฐานทัพในประเทศไทย แล้วจะได้รู้ว่านรกมีจริงเป็นอย่างไร พร้อมกับคาดการณ์ว่าการชุมนุมครั้งต่อไปจะไม่ใช่แค่ในมหาวิทยาลัย แต่จะไปเจอกันบนถนน เรื่องราวทั้งหมดจึงซับซ้อนกว่าที่เห็นครับ มันคือเกมซ้อนเกมที่เกี่ยวพันกันทั้งการเมืองภายในประเทศ ความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชา และการต่อรองผลประโยชน์กับมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกา โดยมีผลประโยชน์ของชาติเป็นเดิมพันสูงสุด นี่คือเกมอำนาจที่เราต้องจับตาดูอย่างไม่กระพริบตาครับ หากคุณชอบการวิเคราะห์ข่าวการเมืองที่เจาะลึกและรอบด้านแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องตามกระแส podcast ของเราไว้ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวสำคัญสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ